หนูไม่ชอบคนอ้วนมากค่ะชอบแบบกลางๆ แล้วก็ กอดอุ่นๆค่ะ
อะไรนะ
กอดอุ่น
กอดอุ่น
ใหญ่อะค่ะ
ชอบใหญ่
ๆชอบใหญ่
ชอบค่ะผู้ชายจะเจอแบบมีหนวดมีเคราดูแบบเร้าใจดีค่ะแบบเวลานี่นี่นั่น
ฝากติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ
ที่นี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
เป็นมหาลัยที่ของกินเยอะมาก อยู่ใกล้ตลาดโรงเกลือมาร์เก็ตนวนคร
เป็น เป็นมหาลัยที่ดีครับ เป็น เป็นที่มีที่มีบุญคุณกับผมมาก ถ้าไม่มีที่นี่ผมก็ไม่มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ อยู่ครุศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะ มาจากคณะครุศาสตร์ค่ะ อยู่ปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออายนะคะ มาจากคณะครุศาสตร์ปีสองค่ะ
ชื่อชื่อเต้ครับ เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อยู่ปีหนึ่งครับ
ชื่อโจครับ เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ อยู่ปีสองครับ มาโรงอาหารเนี่ยมากินอะไรกันครับ แล้วกินเพราะอะไร
วันนี้นะคะมากินเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะคะ ชอบชอบเส้นใหญ่ค่ะ
ใหญ่อะค่ะ
ชอบใหญ่
ชอบใหญ่
ชอบอะไรใหญ่
ชอบเส้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะแล้วมันอร่อยยังไง
ก็ก็อร่อยอะค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบส่วนตัวคิดว่ามันอร่อยนะคะกินแล้วมันลื่นคอเลยถ้าเส้นอื่นไม่ชอบชอบกินเส้นใหญ่
อ๋อ
โอ้มันใหญ่อะ
เพราะว่ามันใหญ่นะ
เพราะมันใหญ่แล้วมันก็ลื่นคอ
กินข้าวมันไก่ย่างค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็อิ่มท้องค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ใหญ่ไหม
อันนี้
ข้าวมันไก่ย่าง
ก็ต้องนิดนึงค่ะ น่องก็ต้องใหญ่นิดนึงค่ะ
อ่า
ต้องเด็ดด้วยค่ะ
อืมแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติก็แบบว่าแซ่บๆอะไรเงี้ยค่ะ แอบแซ่บได้นะคะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่ย่างอะไรเงี้ยแบบแซ่บๆอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ดาชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
สิ่งที่ชอบดวงตาค่ะ เพราะมีคนบอกว่าตาสวยดี
ในร่างกายตัวเองนะคะ ชอบผมตัวเองที่สุดนะคะ เพราะว่าผมก็คือผมไม่ใช่คุณ
ชอบอะไร
ชอบรักยิ้มค่ะ เวลายิ้มแล้วแก้มมันหมุนตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อมีรักยิ้มอ๋อโอเคน่ารักครับน่ารัก <laughs> เป็นคนนิสัยยังไง
ชอบคนง่าย เพราะว่าเวลาเจอผู้คนใช่ไหมหนูก็จะแบบชวนเขาคุยอย่างเงี้ยค่ะคุยกับคนเยอะแยะ ตลก
เป็นคนตลก
ค่ะ
ยังไงอะตลกยังไง
ไม่รู้ดิพูดแล้วเพื่อนก็ขำ
นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นชอบคนร่าเริงชอบอยู่กับเพื่อนชอบสังคม ไม่ชอบแบบว่าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะของอายนะคะ ก็จะขี้เล่นชอบแกล้งเพื่อน แล้วก็จะ take care คนรอบข้างค่ะ
อยากจะถามสาวๆว่าถ้าเจอผู้ชายจะเซอร์แบบผมเนี่ยจะชอบไหมครับ
ชอบผู้ชายเซอร์ๆนะคะ เพราะว่าเซอร์ๆแบบเธอโดนใจเรานะคะ <laughs> เพราะอะไรก็คือแบบว่า แบบไม่ชอบผู้ชายที่บุคลิกภาพแบบว่าดูเป็นแบบว่าเรียบร้อยอะไรมากเท่าไหร่นะคะ
ชอบค่ะ ผู้ชายจะเจอแบบมีหนวดมีเคราดูแบบเร้าใจดีค่ะแบบเวลานี่นี่นั่นนะคะขอไม่พูดดีกว่านะคะ ขอเก็บไว้เงียบๆค่ะ
มันจักกะจี้อย่างนี้เหรอ
ค่ะนิดนึงค่ะจักจี้อะไรอย่างงี้ขนลุกดีค่ะหมายถึงแบบปวดท้องอะไรอย่างงี้ขนลุก
อ๋อปวดขี้ใช่ไหมปวดขี้
ผมอยากถามสาวๆว่ามีแฟนอ้วนไม่เท่ตรงไหนครับ
หนูไม่ชอบคนอ้วนมากค่ะชอบแบบกลางๆ แล้วก็ กอดอุ่นๆค่ะ
อะไรนะ
กอดอุ่นๆ
กอดอุ่น
ไม่รู้ค่ะ มันแล้วแต่คน ถ้าชอบก็ชอบที่นิสัย ไม่ได้ชอบที่เขาเป็นอะไร
อ้วนมาก
ไม่
ไม่โอเค
ใช่ไม่โอเค แต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราก็จะแบบเข้าไม่ถึงเขา แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือ หรือแบบรู้จักนิสัยเขา เราก็อาจจะไม่ได้มองที่หน้าตา นิสัยดีค่ะดูแลเราได้ ใส่ใจ ใส่ใจเราใส่รายใส่ใจรายละเอียดของเรา แล้วก็ให้เกียรติเราค่ะ
หล่อกับรวยคุณเลือกอะไรครับ เพราะอะไรครับ
ก็ชอบผู้ชายนะคะ ถ้าเลือกระหว่างหล่อกับรวยก็เลือกรวยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากให้ผู้ชายดูแลดีๆนะคะ อยากสบายกันทุกคนแหละค่ะ แต่ส่วนเรื่องความหล่อนะคะค่อยไปทำทีหลังก็ได้ค่ะ
ขอหล่อไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจะได้เหมาะสมกับหน้าตาของเราได้เป็นคู่กันอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะเราสวยเลือกได้ใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยต้องคู่คนหล่อๆเท่านั้นค่ะ
เวลาไปเจอแฟนอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งสองต่อสองแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรกัน คุณจะเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่ามันต้องมาเข้าที่ห้องด้วย แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆหนูก็ว่ามันก็คงไม่ดีหรอกหนูก็จะไม่อยู่กับเขา
เขาเขาอธิบายยังไงเราก็ไม่เชื่อ
เพราะถ้าเขารักเราจริงเขาจะไม่ทำแบบนั้น
ค่ะก็ฝากติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ ช่องนี้มีคลิปอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะ ไปกระทืบไลค์กันเลยค่ะ
ฝากติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ค่ะ
ฝากติดตามช่อง Kael Walker ด้วยนะคะ ช่องนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้น แล้วก็มีคลิปใหม่ๆมาลงเยอะแยะเลยนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
เฮ้ยทำไม่ได้